ซีรีส์ The Collapse of สตง คืออะไร เพื่อให้เรื่องนี้ถูกเก็บเอาไว้อย่างเป็นระบบระเบียบนะครับ ผมอยากทำซีรีส์ตัวหนึ่ง เป็นซีรีส์ที่พูดถึงสมมติฐานต่างๆ ทฤษฎีต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการวิบัติของอาคารนี้ โดยทั้งนี้ผมก็จะพยายามรวบรวมนะครับ โดยแยกออกมาเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเลยคือทฤษฎีที่ถูกหักล้าง ลบล้างไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างชัดเจน ส่วนที่ 2 คือทฤษฎีที่ยังคงอยู่ในการถกเถียงกันอยู่ ยังคงมีความเป็นไปได้อยู่ รวมๆกันเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก 3-4 ทฤษฎีนะครับที่ถูกหักล้างไปแล้ว แล้วก็มีอีกประมาณสัก 4-6 ทฤษฎีที่ยังคงอยู่ในข้อโต้แย้งต่างๆ เราก็จะมาทำเป็นคลิปสั้นหรือยาวอาจจะต่างกันออกไปนะครับ แล้วแต่เนื้อหาของแต่ละทฤษฎีแต่ละสมมติฐาน ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนทั่วๆไปนะครับ ได้ฟังแล้วก็ย่อยอย่างง่ายๆ ได้เตรียมตัว เตรียมรับมือกับการสรุปที่จะเกิดขึ้นในปลายเดือนนี้ และเดี๋ยวไปกันที่ตอนแรกในคลิปหน้ามีความสุขงานก่อสร้างครับ